ดอกศกเปิดเดี๋ยวนี้นะดอกศกอย่าปิดนะดอกศกดอกศกดอกศกเปิดเดี๋ยวนี้นะดอกศกดอกศกเปิดเปิดอย่าปิดดอกศกดอกศกดอกศกใครดอกศกอย่างนะ
ใครเข้ามาดูเสียงดัง
ดอกศก ดอกศก
เจโอ
นะสวย มันกวนกวนค่ะนะสวยอูอุตส่าห์ส่งสารชวนมันมานอนด้วยแต่มันน่ะนะคะ ก็พูดไม่ดีกับอูเลยค่ะ
เหรอมันพูดว่ายังไง
นะสวยอย่ารู้เลยค่ะมันพูดถึง มันพูดถึงนะสวยด้วยนะคะ
อะไรนะ มันพูดพาดพิงถึงน้าน้าไปเกี่ยวอะไรด้วย
มันว่านะสวยเป็น เป็นลูกอิจฉานะคะ
อีบ้า โอ้ แล้วมันพูดหรือเปล่าว่าอิจฉาใคร
มันบอกว่าอิจฉาแม่มันนะคะมันว่านะคะเพราะว่าแม่มันเกิดมาคุณยายก็ลูบท้องนะสวยเลยนะสวยก็เลยเป็นลูกอิจฉานะคะ
มันต้องตาย อีเด็กบ้า
ใช่ไหมคะคุณแม่ที่แม่เคยบอกว่าน้าสวยเป็นลูกอิจฉา
โอ้ แม่ว่าอูอย่าไปเกี่ยวข้องกับน้าสวยดีกว่านะคะ
ไม่ อูจะให้น้าสวยเล่นงานมันให้ตายเลย ทำไมล่ะคะคุณแม่ทำไมไม่ได้อ่ะ
โอ้คะ มิเห็นเหรอว่าน้าสวยอ่ะเขาเหมือนคนธรรมดาอย่างเราซะที่ไหนเขาอ่ะ เขาอะเป็นโรคจิตนิดๆมิเห็นเหรอคะ ไปเร็ว
นี่คุณ
อย่านะแก
อย่าอะไรคะ
อย่ากำเริบฉัน แก มันอีลูกหลานคนใช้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  นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้นะ ยายแกเนี่ยเป็นคนใช้ แกก็ต้องอยู่อย่างลูกหลานคนใช้เข้าใจไหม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 
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง